คำถามที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยก็คือผมจัดไฟยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ จริงๆแล้วผมก็จัดไม่เก่งแล้วนะครับ ก็จัดตามมีตามเกิดได้เท่านี้นะครับ แต่ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ softbox ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ softbox ตัวนี้ นี่นะครับ ผมใช้ตัวเดียวนะครับขนไปขนมาเนี่ยครับใช้ตัวนี้นะครับหน้าสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพอปิดแล้วหน้ามืดเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ วิธีใช้ผมเมื่อก่อนผมก็เอาส่องหน้าอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าหน้านี่มันสว่างเกินไปนะครับ ก็เลยเอาส่องเข้าเพดานเลยนะครับ เพดานมันก็สว่างใช่ปะแล้วแสงที่มาตรงนี้มันก็นวลๆนะครับ ตัวนี้ 400 วัตต์ครับ ก็ตัวนี้เนี่ยนะครับมันถอดประกอบได้หมดเลยครับ แล้วก็พกพาง่ายมาก เวลาผมไปกรุงเทพเนี่ยผมก็จะพกตัวนี้ไปตลอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้นะครับเนี่ยปรับหมุนได้ครับ ปกติผมเปิดไม่สว่างมากนะครับ ตรงนี้ก็ถอดออกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถอดออกได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเขามีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ซื้อจากร้าน Youpik นะครับ ร้านนี้ผมเห็นเขาไลฟ์ทุกเช้าเลยนะครับ แล้วเขาก็ test ให้ดูนะครับ รีวิวก็ดีมากนะผมก็เลยจัดไปนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะ ตัวเดียวคุ้มเลยนะ ผมใส่ตะกร้าไว้ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมก็มีไฟอีกตัวนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟนะครับ นี่ครับ จากอีเกียนะครับ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ ก็ให้มันเป็นไฟสีส้มนะครับส่องขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ตรงมุมห้องนะครับ จัดไฟง่ายๆแบบนี้นะครับ ตอนแรกก็คือจัดไม่เป็นเลยก็ทดลองไปทดลองมานะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ